สวัสดีครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของคนขี้เกียจนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือขี้เกียจรดน้ำครับ ก็เลยซื้อเครื่องไอ้นี่มานะครับ ตั้งเวลารดน้ำนะครับ แบตหมดแล้วนะครับ เอ๊ะไม่หมดสิ เออยังไม่หมด นึกว่าหมดไปแล้วนะครับ เอ่ออย่างแรกเราก็มาดูโปรแกรมนะครับที่เราเซต ก็เป็นเครื่องตั้งเวลาง่ายๆนะครับ ตัวโปรแกรมที่เซต ตั้งไว้ตอนหกโมง เห็นหรือเปล่าวะหกโมงยี่สิบสามนาทีนะครับ เป็นเวลาเก้านาทีนะครับรดน้ำ แล้วก็ โปรแกรมสอง อ่าโปรแกรมสองเลื่อนนี่นี่นะครับ โทษทีไม่ได้ใช้งานนาน กดเซต เดี๋ยวก่อนไม่เอายกเลิก โปรแกรมรดน้ำตั้งโปรแกรมไว้ ตอนหกโมงยี่สิบสามนาที แล้วก็เก้านาทีรดน้ำเป็นเวลาเก้านาทีนะครับ แล้วโปรแกรมที่ สิบหกไม่มี สองลดอีกทีนึง ตอนสี่โมงเย็นนะครับเป็นเวลาเก้านาทีเช่นกัน สามไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะเทส ถ้าจะเทสรดน้ำเองก็เป็น on เลยนะครับ เปิดก๊อกก่อน ก็เป็น on มันจะถามว่าจะเอา กี่นาทีนะครับ เอ้ยกี่ชั่วโมงกี่นาที เราก็เลือกเป็นนาทีนะครับ ขยับไปกดเซต อันนี้ลองทดสอบดู ลดลงมานะครับ เอาสัก สามนาทีก็พอนะครับ แล้วก็กดเซต พี่แกก็จะเปิดเลยนะครับ น้ำก็จะ อ่าผมเดินไว้ นี่นะครับ เนี่ยท่ออยู่ข้างล่างอ่ะเรื่องนี้ชัดเจนกว่า หัวรดน้ำผมก็ใช้หัวเป็นหัวแบบ จริงๆหัวปรับแรงดันนะครับแต่ เผอิญว่าผมใช้ปั๊มนะครับ ในการรดน้ำดังนั้นแล้ว ผมก็เลยเอาชุดปรับแรงดันที่อยู่ในหัวนี้ออกไปนะครับ แล้วมันก็จะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พุ่งอย่างนี้เลย ก็อัดไปที่โคนต้นเลยนะครับ ทุกตัว อ่ะตัวนี้ทำไมแห้งวะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งสองสามถูกแล้วนี่ต้นนี้ปลูกหางเองครับ หัวรดน้ำก็จะเป็นหัวแบบนั้นนะครับ ไปดูหัว หัวนั้นอะไรวะ อาจจะตันไม่ใช่ เนี่ยอย่างนี้ก็ปรับหน่อยนึงนะครับ ก้มลงไปนิดนึง อันนี้ก็เป็นขา ปักน้ำหยดนะครับ ขาปักน้ำหยดอันนี้ก็โมเอา หาขาปักไม่พอเอาขาน้ำหยดนั่นแหละมามัดครับหัวแบบนี้นะครับ ออกทุกหัวหรือเปล่า ส่วนใหญ่ออกทุกหัวนะครับ ดูหัวนี้ นี่ต้นหลิว ดูหัวนี้สิออกหรือเปล่า ออกอยู่นะครับปลายทาง แต่ก็ไม่เป็นไร ประเด็นคือหัวนี้ออกหรือเปล่า นี่คือหัวสุดท้ายนะครับ ดูหัวนี้ อ่าหัวนี้ไม่ออกนะครับ แต่หัวที่สองได้ยินเสียงอยู่ ทำไมหัวนี้ถึงไม่ออกแรงดันหายไปหมดหรืออย่างไร โอ้ เพิ่งพบเจอว่า แรงดันหายไปนะครับ หัวนี้ก็ไม่ออก นี่คือจุดที่แก้ไขนั่นก็คือ เราต้องทำเป็นระบบน้ำหยดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้มันสูญเสียแรงดันในท่อไปแล้วนะครับ หัวนี้มี แต่หัวปลายๆไม่มีนะครับ <coughs> งั้นก็ต้องแก้ไขกันหน่อย โดยการ เอาหัวเชยๆแรงดันนี่แหละมาทำให้มันรูมันเล็กลงอีกนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนหัวหรือ ใช้ขาปักน้ำหยดแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูการแก้ไขกัน ครับสำหรับวิธีการแก้ไข ที่ไม่ต้องคิดนะครับ ก็คือ ชุดหัวแรงดันนี่แหละของเดิมนะครับ อันนี้เป็นแรงดันขนาดน้ำแปดลิตร ที่ผมเอาชุดปรับแรงดันในนี้ออกเนื่องจากว่าผมมีเอ่อชุด ที่ทำระบบรดน้ำอัตโนมัติอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วปั๊มมันนั้นเป็นปั๊มหนึ่งแรงเนาะ ปั๊มหนึ่งแรงมันพอนะครับสำหรับการเอาหัวแรงดันเนี่ยออก แล้วก็ต่อมาเป็นโนยี่สิบสามสิบหัวออกหมดเลยนะครับ แต่นี่ ปั๊มเล็ก <laughs> ไม่พอนะครับไม่พอก็แค่เปลี่ยนหัวนะครับเอาหัวปรับแรงดัน ที่ไม่ได้ modify เนี่ยใส่กลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ work ไหม ครับหลังจากเปลี่ยนหัวปรับแรงดันแล้ว เราก็จะได้ไอ้นี่ นี่ไม่ได้ปรับมั้ง เราก็หมุนนะครับปรับให้มัน ได้น้ำตามที่เรา ต้องการก็พอนะครับไม่ต้องไหลขนาดนี้ โอ้ไอ้นี่หมุนสุดแล้ว ได้เปลี่ยนหรือเปล่าวะนี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปไหล ไปปรับเปลี่ยนเดี๋ยวปรับก่อนนะครับ ครับจากเดิมที่มันไหลแบบนี้นะนี่ไม่ได้ปรับนะ ถ้าเราปรับแล้ว เราต้องการให้ไหลประมาณนี้พอนะครับ เพื่อให้แรงดันในสาย เพียงพอที่จะ ปั๊มไปทุกหัวได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางแก้ไขได้ง่ายๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับปั๊มนี่นะครับถ้าปั๊มแรงนะครับก็ไม่จำเป็นก็ได้นะพวกนี้ปล่อยให้มันออก เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาในการรดน้ำมาแต่ถ้าออกประมาณนี้เราก็ขยายเวลาไปหน่อยนึงนะครับ แต่นี่เก้านาทีก็เหลือเฟือละถ้าทุกต้นเป็นแบบนี้นะครับ นี่ปรับไปได้นิดนึง นี่นี่ปรับแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับยังปรับเปลี่ยนไม่ครบนะครับ แถวนี้ขาดหมดเลย หัวไม่พอนะครับขาดยี่สิบหัว แต่มาดูการแก้ปัญหาหลังจากที่เรา ปรับแต่งแรงดัน จากเดิมที่ไอ้นี่ไม่ออกนะครับ ตันหรือเปล่า น้ำมานะครับ หัวนี่น่าจะตันครับ นี่ครับ ออกละตะกี้ไม่ออก ไอ้หัวนี้ตันแน่ ออกจึงๆครับ เพราะว่านี่นะครับ แรงดันน้ำมาขนาดนี้ไม่ออก โอ้อันนี้รั่วนี่นะ เดี๋ยวหาหัวอุดมาก่อนนะครับ แรงดันน้ำมาขนาดนี้ไม่ออกเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากหัวนี้ตันนะครับ ก็ เดี๋ยวไล่สายให้หมดเลยเหมือนกันนะครับยี่สิบหัวเพราะว่าตอนนี้ก็ขาด แรงดันน้ำเหลือเฟือนะครับ โอเคครับผมนี่ก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยปรับตั้งระบบรดน้ำ สบายนะครับไม่ต้องรดเองละ สองเวลาเช้าเย็นนะครับ ลองทำกันดูครับง่ายๆ